สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอยู่ไม่นิ่งทิ้งไปเรื่อยนะคะ วันนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน รอติดตามชมได้เลยจ้า อันนี้ก็เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาเดินชมในพิพิธภัณฑ์นะคะ
นะคะ ข้างหลังนี่ก็เป็นลูกศิษย์และก็สามเณรของท่าน
อืม
ท่านเป็นพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงของรัชกาลที่ 4 ตอนสมัยที่รัชกาลที่ 4 ผนวชเป็นสามเณรสอนคัมภีร์ขอมแล้วก็คัมภีร์มูลกจายนะคะ ค่ะแล้วท่านก็ยังเป็นผู้ที่เรียบเรียงพระคาถาชินบัญชรซึ่งได้มาจากประเทศศรีลังกาเป็นคัมภีร์โบราณท่านก็มาเรียบเรียงใหม่นะคะ ถ้าผู้ใดได้สวดเนี่ยทุกเช้าค่ำเป็นประจำนะคะ จะเกิด มีบารมี แล้วก็ คือว่าร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยค่ะ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ย เป็นมัคคทายกชื่อปู่คงแล้วก็ปู่มั่น
ตอนนี้มิ้นก็อยู่ชั้นที่2ของพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็อยู่ในโหมดการละเล่นไทยนะคะ ห้องต่อไปก็จะเป็น นิทรรศการพระอภัยมณีของสุนทรภู่ อันนี้มิ้นก็ไม่แน่ใจว่าเขาห้ามถ่ายหรือเปล่า แต่ก็ถ่ายไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้าย มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ห้องสุดท้ายก็ไม่น่าถ่าย ห้องสุดท้าย